แนวทางแผนเทรดคู่ของ U CAD นั้นคู่สกุลเงิน USD CAD นั้นเรามองว่าตลาดเนี่ยทำกรอบ sideway เหมือนกัน ทำกรอบ sideway ดังนั้นเราจะดักสัญญาณ buy ที่โซนแนวรับ และดักสัญญาณ sell ที่โซนแนวต้าน ดังนั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ยให้ลงมาทดสอบที่โซนแนวรับก่อน เมื่อราคาลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ เราจะรอสัญญาณแท่งเทียน PA buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน PA buy เราจะ buy กลับขึ้นไป เก็บ TP ที่โซนแนวต้านราคา 1.36354 แล้ววาง stop loss ไว้ที่ราคา 1.35483 เมื่อราคาขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้าน เราจะรอสัญญาณแท่งเทียน PA sell เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน PA sell เราจะ sell กลับลงมา และมาปิดกำไรที่โซนแนวรับราคา 1.35553 แล้ววาง stop loss เนี่ยไว้ที่แนวต้านราคา 1.36467 ชุดนี้ก็จะเป็นแผนเทรดฝั่ง buy แล้วฝั่ง sell ของกรอบ sideway ของคู่สกุลเงิน USD CAD.